ป๊าวิวดีแฮงพี่น้อง สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง พากันเกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็พากันนั่งปิกนิกอยู่คันนา ปิกนิกปิ้งลูกชิ้นเด้อมื้อนี้ อุ๊ยหมดคันครบ
สบายดีเด้อป้าดโทรหาหกโมงแลงเลย
ห้าโมงกว่า
หาโมงครึ่ง
อุ๊ยหมด นี่ลูกชิ้นเรา
อันนี้มันตกไข่
<laughs> ยามมัน
ดำเบิดเลย ลูกชิ้นนี่กูซิมน้ำจิ้มก่อน
ซิมเบิ่งดู
อืมยังหอนเถอะเหรอ
กินความร้อนร้อนแล้วจั่งแซ่บ ลูกชิ้นน้อยนี่คือว่าตอนแต่กี้มักมักนึ่งกิน
น้ำจิ้ม สุด
คือว่า
อื่นก่อน
ไม้ลับหัวใจสองดวง แอปเปอร์
ป๊าลูกชิ้น <laughs> มีแต่ลูกชิ้นลิโก
ลูกชิ้นเผาจ้ะ
โอเค กินเลยจ้า ลงมือเลยค่ำแล้ว โทรหาน้องก็บ่รับ มันยังอาบน้ำสงสัย บอกว่าอาบน้ำนึ่งข้าวแล้วแล้วอั่นให้ลงมากินลูกชิ้น
น้องเราก็อายแต่เราก็ บ่ค่อยเว้า อายแบบแดง
มันก็บ่เชิงว่าอายถามมันก็บอก
อืมคันถามก็ตอบ เป็นคนที่แบบบ่ค่อยปากเนาะนิ่งๆ เว้าแต่นำคนสนิท
ฮัลโหลสวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดียามเย็นเย็นๆนะคะ
โอ้มันเห็นอีมันสิคาเตาอีกแล้วบ่
น้ำแบบตูดออกก็ได้
นางมาพามาปิกนิกกลางทุ่งค่ะ
กลางคันเทนามันคิดว่า
กินยังบ่กินนะคะ
กินแล้วก็ให้ลงไปเกี่ยวเลยแบบบ่ได้เศร้าเมื่อยเศร้าม้อยมันว่าสิ ต้องพูดพูดพูดเอาไปวางล้างนั่น
อือ ตั้งวางกลาง
อันนั้นมันตั้งทางนั้นมันสะท้อนแสงบ่วะ
ต้นไปใส่แบบ
ไปซื้อน้ำก้อน
ไม่ใส่มันดูใส่มันดะ
อ้าว เขาสิไปเองก็ถ่ายคลิปนี่แหละเนาะ ไปถ่ายคลิปก็เฮ็ดบ่ได้หั้นเดะซะ
ตูดออกไปอีกรอยเห็นกระตก หากก็นั่งแต่ผู้เดียวหื้อถิ่มซะแน่
มันก็ยับมากนะ
สาดก็พี่อีกหนึ่ง คือจังว่าเฮ็ดสาดเฮ็ดหยังอยู่มันก็เอาสาดเท่านี้
สาดไปเบิ่งหมอลำอีแม่นะ
โอ้ เดี๋ยวพอต่อ อืมแซ่บอยู่ อืม อันนี้ใช่ไหมคืออาหารแรงอะไหม มันฉลาดขนาดเลย มันมันเป็นจริงๆเลย อืมอยากเว้ยอันนี้ยังบ่สุกซ้ำมันแข็งกึ่งดึงอยู่
ลูกชิ้นหน่อยแซ่บ
แม่นบ่ มันบ่แซ่บคือแต่กี้
ตะกี้มันอึดมันหิวเด้
โอ้ยอันนี้หอย กลิ่นมันคล้ายๆคือลูกชิ้นตัวอันนั้นใหญ่ๆอืม อืม
ตัวใหญ่ๆอันที่เขาไปทอดตรงนั้น
สิเมื่อกับบ่เมื่อสิพากันเมื่อกับบ่เมื่อพา
ทอดให้มันกรอบ
มานั่งถ่ากินนั่นถ่ากินนี่อยู่
อืม
ค่ำแล้วก็บ่รู้จักเมื่อเฮือนเมื่อซาน
ค่ะ เคยเมื่ออยู่ อืมค่ะค่ะ
เป็นจังไดเด้จักโมงจักยามถึกเลขแล้วบ่ <laughs>
อืมเบิ่งเด้อ
ถึกเลขสองมือซ้อนนะคะ
คือจักโมง
หกโมง
ยัง ห้าโมงบ่ถึก
ลงวันลงทุนไปร้อยหนึ่ง
ได้เป็นตัวอย่าง
ได้แปดร้อย
อืม เมื่อลงทุนเท่าไหร่
วันก่อนมันก็ลงทุนอันแปดสิบบาท
ก็สิกินอะไรก็ลง
ลงทุนแปดสิบบาท
เอ้ยมาพี่
เอามาเหอะจ้ะ
นะถือเศร้าบาท
ให้มันเอาค่ะ
บัตรลงทุนอันแปดสิบบาทภายสะถือเศร้าบาท
อืม
บัตรลงทุนอันร้อยหนึ่งผัด
เจ้าอย่า
ได้แปดร้อย
เจ้าอันอย่าลงทุนหลาย
เอา
มันบ่ถูก
คู่ละสิบบาท
นั่นดิ
เศร้าบาท
เขากำลังเผาไข่มันใหม่อีกแล้วทุกคน เทอีกด้วยนะใส่น้ำจิ้ม มันมืดแห้งสียังเนี่ย เป็นตัวอย่างด้วย แต่แถวห้องบ่ค่อยมี
อือหอมอะ
มันแบบคล้ายๆที่เราเฮ็ดเอง
ที่วงกบนั่นเอง
ใส่
อืม
กราบนี่
เบิ่งมา
มันกลับหัว
จอมยุทธ จอมยุทธสิบหก วงกลม
เรื่องมาสเก็ต
มีการสแกนก่อนมันกลับหัว
ต้องเจอกับหัว
จอมยุทธ
อืมถ้ากินกับลูกชิ้นน่าจะแซ่บแบบไม่กล้า
อือ มันเดี๋ยวคือไส้กรอกเนาะแบบจะคือแหนมเนี่ย
อืมลูกชิ้นขาวนะ แต่มันหลั่นน้ำจิ้ม
เอามาย่าง
อือ อือ
อันน้อยนี่เขาเขามีแบบนึงจะทอดดูมาทอด แบบสั้นๆแดงแดงๆสั้นๆทอดพาทอดทอด
เฮาเฮาก็ว่ามีมัน
สีเหลืองแต่เด้อ
บ่อัน
ตัวปุ้งๆน่ะ
แดงแบบหนึ่งมันอยากคือแดงแบบนี้น่ะเนาะ
โอ้ยยากนี่อยากอยากกรอบๆเลย
น้อยๆ มันแซ่บ
อันนี้มันบ่แซ่บคือลูกชิ้นใหญ่แบบนั้นน่ะ
อือ มันมีอีกแบบหนึ่งมันอันน้อยกว่านี้คือว่าส่ำนิ้วก้อย
อยากอีกรอบๆอันนี้มันไม้อันนี้มันใหม่
<laughs> ยังเย็นใส่
คันเขาซื้อเครื่องแพ็กได้อยากซื้อเครื่องแพ็กเนาะลูกชิ้นน้อย มันบ่แซ่บ
<laughs>
มันเป็นแบบเนื้อน่ะ มันเป็นของบ่มักเอง อืม
ต้องมีหมักแตงนะซุ
อืม ผักบัวละพา
พักหมักแตง
เข้ากัน คือหมักแตงอยู่เถียงเรากินเอา
ผักบัวฟ้าก็ลืมมันจะต้มอยู่ว่างดอก
เอามาปลูกติ
ขายลูกชิ้นปิ้ง
หาในมันมาหว่านเอาเบี้ยน่ะอีแม่คือสิบ่มีระเบียงหยัง
แกง
คือเป็นใจสั่นวะ
หิวข้าว
อยากอาบน้ำเลย
ไอ้นะ
อืม แม่นบ่บ่เนาะคือกะ
ใช่เห็นแล้วเบี้ยเขาอ่ะ อืมขออยากกินเนาะ เบิดแล้วเครื่องหนึ่งมาเด้อมาเด้อ
รถไซลุยรถตีนน้ำหั้นเนาะ
ว่าจะไปเอาออก
ขี่นะรู้สึกว่ามันเล็งเชงเล็งเชงอยู่ค่ะ
มันคือมันเป็นหยังนี่เนาะ
แล้วก็ยามแล้งก็เอาออกไว้
คือมันอยากล้มหรือคือมันอยากเจือกตลอดเวลา
เออมันอยากล่ม
อืมไผว่าคือ
ตาต้ามันสี่พันนี่มันหลายมันหน่อยชู
มันหลาย
หอยและสี่พันก่อน
สี่พันน่ะน้อยขนาดสองหมื่นยังโหลดคลิปเป็นอย่างยาก อืม
เติมแบบรายเดือนบ่
เอาเด้อเนี่ยผู้ใดบอกให้กรอบ
ธรรมดา
ๆมันไหม้แล้วค่ะ
พี่น้องไปใช้เบิด วิวก็บ่ขึ้น
วิวมันจังบ่ขึ้น
พากันเบิ่งกันโหนกระแสเบิดบอกฮะ
ไม่เบิ่งพวกเราเลยเนาะยักมาอีกเลย มีคนสุดเลยให้เขาตื่นหนัง ไม่เห็น
ลูกสาวมันเอาลงมานะ
เข้าไปแล้ว
จะไปใส่ ก็มันไง
ไปมันเครื่องรถ
เอ้ยจักแม่เลย
อืม ตกใจอีกแล้วอืมขึ้นป่านะฮะเลย
มาสีสงสัย
บ่เห็นบ่ โอ้ยเสียดาย
มันกำลังว่าสิเปิดแฟลชยังงามอยู่
บรรยากาศดีดีพี่น้องน่าจะมากางเต็นท์เนาะ กางเต็นท์ซุ่มแซวกันซุ่มไผซุ่มมันนะคะ
เข้าดาวบ่
ซุ่มไผซุ่มมัน
คันเดือนแจ้งคืออยู่ มันยังเดือนมืดอยู่
บาดเฮ็ดสวนเราก็ต้องเฮ็ดซุ่มในสวนนั่นเนาะ
อืม
หอบเฟืองลงไปเฮ็ดซุ่ม
แพนด้าหยุด
นกยังขยะพุ่นน่ะ
คิดว่าสิแล้วมื้อนี้บ่แล้วซ้ำพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาขนข้าวนำ
เอาหยังมาคิดคะ
บ่คันแม่นเฮาบ่ขนข้าวนำแล้วแต่
แม่นแล้ว
โอ้ยข้างในก็สิแล้ว
อือ
อันคนเขากระโดดเถอะ
อือขนข้าวบ่ทันถึง
ชั่วโมงปลายเลยกันละ
ครับเนี่ย
อือ
คันเราเอารถลงให้นาได้สิบ่โดดเนาะอันเราแบกมาลง
เปิดใช้
ลองให้ใหญ่มาคันนะ
เปิดใช้แกบใส่ฝุ่นบ่
ให้ใหญ่ถอยเข้ามาแล้ว ใช่ก็พุ่นขี้งัว
มันขึ้นยาก
เอาแกบมาเทใส่บ่มันก็สิงาม
ปกติก็ลงบ่ ให้
บ่อันถอยมาจำคันอันนี้มันนี่เด้ มันก็สิไคกว่าเฮา
ลงอยู่ ใส่แกบหลายๆมันก็สิอ่อนนานบ่แข็ง
บ่แข็งนะมีแต่ลม
ดีนะเฮ็ดนาใหญ่ขุดเลิกกันยังงั้นมันบ่มีหินเนาะ
มีแต่ลมลางเทื่อก็
นี่ขาง
ไถหุดแล้วแล้วเลยบ่ได้ไถค้นบ่แล้ว
มีขางหนึ่ง มีในเดียว
ขาดดำแล้วบ่
นี่แหละ อือ มันล่ม ปีอันทำอิฐในแฮ่งได้งัดรถไถเพื่อขาดแล้วงัดเท่าใดเทื่อ
คือบดคือบ่ดำรถสะบ่ต้องขาย
เออ
อืม กินหนักลงไปกินเลย
นั่นเด้มันคือไว้ สามนาทีบ่
บ่ลืมปิดไว้ลงไปลืมปิดไว้
ประวัติศาสตร์
เมื่อกี้ก็ไม่เคยนะใช่หรอกแต่ เขาเขาขึ้นมืดคือกัน
<laughs> เขาแฮ่งอยากขนข้าว
คันมันเกี่ยวมันสุดหนาเลยเสียเวลากินอีกเดือนหนึ่งเนาะ
พอแล้ว
ไอ้ชุดเนาะ อืม
ก็ไม่ทำมาแล้วจักโมงนี่สิแหละประมาณเจ็ดแปดโมง
ถ้ามันเท่าเกี่ยวจะพูดเนอะบ่ไปไผไปมันได้แล้วเนาะ
บ่ ลองเกี่ยวเบิ่งบ่เฮาจังสิรู้
<laughs> บ่มีไผอย่างนี้
มากี่โมง โอ้แปดประมาณแปดโมงประมาณสองทุ่ม
อืม เอาแปดโมงครึ่งซะ
เอางานเมาบ่
เอาบ่
อืม
ใส่ไฟโทรศัพท์
โอ้ไฟโทรศัพท์
ใช่ว่าสิพาเฮ็ด
อืม
เอาเฮ็ดก็เฮ็ดซะคือแบบโคมเด้อ
เลือกไปสิพาเฮ็ด
<laughs> เอาอีกเอาอีก
เอาอีกบ่เนี่ย
เอาอีหลี
เผื่อคลิปเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิพาเกี่ยวข้าวกลางคืนพี่น้อง
เมื่อสิหายเมื่อ
<laughs>
มันบอกแม่
อย่าลืมเบิ่งคลิปให้ด้วยจ้าเนาะเพราะว่าเพื่อสิได้คลิปหนึ่งนี่ บ่ได้แม่นของง่าย
ท้ายจนอยากตายคนก็บ่เบิ่งอีกเนาะบัดนี้ แฮ่งเมื่อย
<laughs>
ไปเบิ่งโหนกระแสเบิด
แทนล่านั่งรถลูกขยะ
กินมันก็กินเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ ปลาก็ไปลักกินอีกปอบเอ้ย
อืมมึงบ่กินปลาฮะปลาช่องโตปีกมาอย่างไร แม่ยุ แม่ยุแม่งึกหัว หืม
อืมมันมันเงือกจ้ะ
นั่งลงแล้ว <coughs> นี่สร้างคันว่ามันมาเฮ็ดหูหลบไปทางหลัง
มันบ่บอกเลย
จัก ตัวอื่นมันบ่เป็น มาตัวนี้เอามาแต่อัน เอามาแต่นำ น้องไออาดเด้อพี่น้อง สองปีแล้วสามสองปีสิเข้าสามปีแล้ว
เข้ามา มันถ้ามันคาสวยมันเก็บยาก
คือมะขามเนาะ
เจียวมะขามเปียกเลย
อืม
มันเป็นแซงตายเป็น
ยาวมาดูตามสิเป็นเสืออยู่
คือว่าถ่ายหูไปตอนเย็นๆ
บ่
เป็นนะปุ๊ ปิ้งอีไหมลูกน้อยๆนี่ทุกคนค่อย
ปิ้ง ปิ้งเบิดเลย
อุ้ยค่อยสิไปกินเบิด
มันขึ้นก็เมื่อจะทุ่ม สามทุ่ม
แม่แล้วยังหลายบ่นะเจสีนะเกี่ยวแล้ว
ชุมเฮาจะไปนอนเบิด
น่าเราจะให้
หรือตามให้
ได้สามให้ยังสามให้
ห้าให้กัน
เราจงก่อนบ่
เอาดอกไฟในบ่อนตูบแม่มึงน่ะเด้ มันใหญ่บ่ดอก
อืมสิไปได้เขายิง เขายิงอันนั้น
ไฟสีส้มหั่นเด้มีบ่ดอกไฟสีส้ม
มีแต่มันเก็บบ่อยู่
เด้สาก ใส่คนนี้
หึ
ไปชักแบต
แบตไปแบตมันบ่
เคยไปเอาโคมก็ได้ยังมีสองอันสามอันก็ เอาอันนั้นนำ
นั่นแหละ
ก็เรา
เออเดี๋ยวสักก่อน
อืม
ให้มันเป็นอีกแล้ว
อิหยัง
โอเคจ้าพี่น้องเนาะ มาฮอดนี้ก็สิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า
สบายดีเด้อ
สบายดี
ถ้าเบิ่งคลิปเกี่ยวข้าวต่อไปพี่น้องเนาะสิ
ปวด
สิหมุนเพียวจักมือไผสิเหี่ย
อยู่ช่องผู้ใด <laughs> ถ้าติดตามตอนต่อไปจ้า
มันยังสิบ่ได้พาขึ้นอีกนะคะ
<laughs>
เออ มันสิใส่คุ้มขนาดเลยมื้อนี้นะ
เอาให้คุ้มจ้า
อืมสิหลาบสิจืดบัดนี้ ปีหน้า